เสร็จยังผมลบนะ มีใครไม่เสร็จมีใครไม่เสร็จบอกนะ
เสร็จแล้วครับ
ผมลบ การบ้านข้อที่4นะครับการบ้านข้อที่4เนี่ย พอคุณเห็นแล้วผมถามว่า เรา จับคู่ไหนทำก่อนถึงจะง่าย ลองดูดิ
ลบลบ
ลบครับ
ลบ29กับลบ34ก็ได้หรือถ้าให้ง่ายกว่านั้นคุณลองดูนี้35 กับลบ 34ใกล้เคียงกันมากเลยห่างแค่1ใช่ไหมถูกป่ะ
3 5 3 4
ครับ
ใช่ครับ
35ลบ34เป็นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
เป็นบวก1ถูกป่ะใช่ไหมบวก1ลบ29บวก1เท่าไหร่ครับ
30
-28ครับ
ลบเท่าไหร่
8 -28ครับ
28
28นะครับลบ28เห็นไหมมันก็จะง่ายขึ้นแต่ถามว่าทำลบกับลบก่อนได้ไหมได้
ได้
ผลลัพธ์ก็ยังได้เท่าเดิมนะครับก็ได้เท่าเดิม ข้อ5เป็นลบหมดเลยใช่ป่ะแสดงว่าผลลัพธ์เป็นอะไรแน่นอนครับเพื่อ
เอา
การความผิดพลาด
ลบครับ
เป็นลบแน่นอนใส่ไว้ก่อนเลยครับ รวมมาเท่าไหร่
-1ครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ลบ17ลบอีก16ครับ ลบเท่าไหร่ครับ เครื่องหมายเดียวกันตัวเลขมารวมกัน
-33
ลบ 33ลบ 33ลบอีก33
33 -33 เป็น -66
66
6ครับ
ลบ66นะครับลบ66ตรวจครับตรวจครับ ตัวอย่างวันนี้ ต่างจากที่ทำเมื่อกี้ยังไงครับดูดิ อันนี้คือการบ้านเมื่อกี้นี้ที่เฉลยใช่ไหมอันนี้คือตัวอย่างวันนี้ต่างกันตรงไหนครับช่วยกันดูสิครับ
มีวงเล็บ
มีวงเล็บ
มีวงเล็บแล้วไงต่อครับ อันเนี้ย อ่านว่า ลบ25ลบ32ลบ16ถูกไหม
ถูกครับ
4ลบ30บวก25ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ย เวลาอ่านเราจะอ่านว่า25บวกด้วยลบ12 25บวกด้วยลบ12วิธีการทำให้มันง่ายที่สุดนะครับก็คือการเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายเดียว ครูจำกัดคำว่าประมาณว่า ถ้าเครื่องหมายอยู่แบบนี้ครูเรียกว่าเครื่องหมายมันชนกันแล้วกันเพราะมันอยู่ติดกันใช่ไหมครูจะเรียกว่าเครื่องหมายมันชนกันนะครับ
ครับ
เครื่องหมายต่างกัน ต่างกันชนกันเป็นลบ ต่างกันชนกันเป็นลบคุณก็จะได้เป็น25ลบ12งงไหมงงไหม เครื่องหมายต่างกัน ต่างกันชนกันเป็น ลบก็ได้25ลบ12ซึ่งได้เท่ากับ
อืม
เท่าไหร่ครับ
สาม
เท่าไหร่ครับ
13 13
13นะครับ13ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่าง2กับตัวอย่างแรกต่างกันตรงไหนครับ
จำนวน
อย่างเลข จำนวน เครื่องหมาย
เครื่องหมาย
อันแรกเนี่ยเครื่องหมายมันเป็นต่างกันใช่ไหมแต่อันนี้เครื่องหมายทำไมกัน
ครับ เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับเหมือนกันเมื่อกี้ต่างกันชนกันเป็นอะไรนะ
ลบ
ต่างกันชนกันเป็นลบเพราะนั้นเหมือนกันชนกันจะกลายเป็นบวก
บวก
นะครับ ต่างกันชนกันเป็นลบเหมือนกันชนกันเป็นบวกก็จะได้ลบ42บวก11ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ
53ครับ
เครื่องหมายต่างกันเอาตัวเลขมา เครื่องหมายต่างกันเอาตัวเลขมา
บวก
บวก
ลบ
ลบกันใช่ป่ะลบกันนะครับ
3 31 ครับ
ลบ42ลบ11ก็เป็นเท่าไหร่ครับ
31
31
31ที่เป็นลบเพราะว่า42มากกว่าใช่ไหม42เป็นลบผลลัพธ์มันก็เลยเป็นลบด้วย
ลบ
ลบ
อันนี้นะครับ เปลี่ยนได้อะไรครับ เปลี่ยนได้ลบ
ลบ 25 บวก
25 ทำไมครับ ต่างกันชนกันเป็น
-14
ลบ
ลบ
-14
ใช่ไหม
ลบ14
ต่างกันชนกันเป็นลบ
ลบ 14
ลบ 25ลบอีก14ก็จะกลายเป็นลบเท่าไหร่ครับ
ลบ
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 -11
สาม39
ลบ11ลบ
ลบ
39
ลบ 39
39ใช่ไหมเครื่องหมายเดียวกันเอาตัวเลขมารวมกัน
บวกกัน
นะครับใช่อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างต่อไปที่มีตัวเลขมากกว่านี้นะครับนะ คือบางคนเนี่ยครูเข้าใจว่าบางคนเนี่ยเราเรียนออนไลน์เนี่ยมันมองไม่เห็นกันมันถามอะไรกันไม่สะดวกเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการบวกลบจำนวนเต็มเนี่ยคุณต้องไปกลับไปหัดนะครับหัดก็คือหัดทำการบ้านนี่แหละมันจะได้คล่องๆเมื่อไหร่ที่คุณไม่ค่อยได้ทำความคล่องตัวมันก็จะน้อยลงไปนะครับความคล่องตัวก็จะน้อยลงไปนะครับไปดูตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่4อันนี้ทำไงครับอันดับแรก ถ้าเราเห็นเครื่องหมายชนกัน เราก็ควรจะเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายเดียวซะก่อนใช่ไหมครับเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายเดียวก่อนครับได้ลบ32บวก
ลบ
ชนลบเป็น
ลบ
ลบ 10
-16
ลบ 16
บวก
-16
ลบชนลบเป็น
ลบ
บวก 10ยี่
บวก
บวก
บวกยี่
บวก
บวก
บวก 27
27
7
แล้วเราก็ทำตามปกติที่เราเคยทำอันนี้รวมกันไปก่อนก็ได้เท่าไหร่ครับ
40
ลบ
48
48
บวกหรือลบบวกหรือลบ
-48
บวก
บวกเอ้ยลบ
บวก
ลบ
ลบครับลบ
ลบ
ลบ
48
8
ลบ48บวกด้วยเท่าไหร่ครับ
27
บวก27
ลบ48ลบ48บวก27ก็กลายเป็น
ลบ
ลบแน่นอนเพราะ48มากกว่าใช่ไหมลบเท่าไหร่ครับ
ลบ21ครับ
21 21ครับ
ลบ
20
21ครับ
21ถูกต้องนะครับถูกต้องยากไหม
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ
คือ
นิดหน่อย
คุณบวกลบเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มมาวันนี้คือเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนถูกป่ะใช่ไหมต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนหลักการเปลี่ยนเครื่องหมายก็มีอยู่แค่2แบบอะไรครับเหมือนกัน
ครับ เหมือนกัน
เหมือนกันเป็น ลบ
ลบ
ไม่เหมือนกันเป็นบวกถ้าต่างกัน
บวก
ทำไมครับ
ลบเป็นลบ
ต่างกันเป็นลบมีแค่นี้แหละนะครับเหมือนกันก็ลบลบถูกป่ะใช่ไหมเหมือนกันก็จะเป็นแค่อะไร
ลบ
ลบกับลบที่ต่างกันก็จะมีอยู่แค่สองแบบก็คืออะไรครับลบกับบวกกับอะไรครับ
ลบ
บวกกับลบก็มีแค่นี้
ลบ
ใช่ป่ะนะครับนี่คือหลักของมัน พอเสร็จคุณก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม นะครับ ส่วนคนที่ ยังไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยว คลิปเนี่ยที่เราสอนกันเนี่ยผมอัดวิดีโอไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะส่งเข้าไปให้คุณดู นะครับมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะให้ทำการบ้านแล้ว นะครับ โอ้เยอะแยะเลยทีนี้อ้าวทำไงดีครับ
-42
ลบ42อันนี้เครื่องหมายเปลี่ยน
บวก
บวก 10
บวก บวก
บวก 10
บวก 10
10อันนี้ต้องเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเพราะมันมีแค่เครื่องหมายเดียวใช่ไหมครับมีเครื่องหมายเดียวไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนครับ บวก 15
บวก15แล้วก็
-14
ลบ14
ลบ 14
ลบ 14แล้วเราก็ถ้ามี4ตัวเราก็จับทำทีละคู่ก็ได้คู่นี้ก่อนได้เท่าไหร่ครับลบ42บวก10
ลบ52
ลบ
สามลบสามลบ
ลบ
32
ลบ32คู่นี้ครับเท่าไหร่ครับ15ลบ14
เป็นหนึ่งครับ
หนึ่ง
บวก1 ครับ
บวก
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
1
1เพราะว่าตัวบวกมากกว่าใช่ไหม
ครับ
ลบ32บวก1ได้เท่าไหร่ล่ะครับ
ลบ
ลบ
31ครับ
ลบ 31
31 ครับ
ลบ
31
31โอเค ได้ไหม ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวทำกันบ้านนะทำกันบ้านเหมือนเดิมครับทำกันบ้าน แล้วก็ ส่งเข้ามาในกลุ่ม นะครับนะ ส่วนการบ้านเนี้ยเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวผมจะส่งเข้ามาในกลุ่มให้นะครับคุณใช้เวลาครึ่งชั่วโมงที่เหลือเนี้ยทำกันบ้านแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มแล้วเดี๋ยวผมจะอัพคลิปเข้าไปให้เผื่อคนที่ไม่เข้าใจก็กลับไปดูย้อนใครที่ไม่ว่างเข้าไม่ได้เข้าก็กลับไปดูทำความเข้าใจนะครับเปิดเรียนเราจะ
ครับ
ต่อไปเลยนะครับ โอเคมีคำถามไหมครับมีคำถามไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ
มีคำถามไหมมีอะไรสงสัยไหมเดี๋ยวตารางวันจันทร์จะส่งไปให้ทีหลังนะครับนะ
ครับครับ
โอเคถ้างั้น สวัสดีครับผม
ครับครูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมครูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ